ท่านผู้ชมครับวันวันหนึ่งถ้าเกิดเราใส่ใจเรื่องชาวบ้านก็จะมันก็จะทำให้เราปวดหัวเดี๋ยวเรื่องโน้นเรื่องนี้ ไม่ต้องไปสนใจใครครับวันนี้เรามีลมหายใจอยู่พรุ่งนี้เราจะถึงพรุ่งนี้หรือเปล่าเรายังไม่รู้เลย พรุ่งนี้จะได้ตื่นมาหรือเปล่าก็ไม่รู้เพราะว่าฉะนั้นหาความสุขใส่ตัวดีกว่า แม่ เรื่องต่อไปนี้ครับอยากให้ท่านได้ขำๆกัน ให้ชื่อเรื่องว่า รู้มากจริงๆ เชิญรับชมครับ
ระวังจ้ะระวังจ้ะ พอกำนันครับสวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
ผู้หญิงคนนี้เขาตาบอดเขามีเรื่องจะมาแจ้งความครับ
โอ้นั่งนั่งก่อนลูกนั่งก่อนเออไอ้หนูนั่งนั่งเออเออระวังระวังประคองประคองประคอง
เอานั่งครับ ไว้ตรงนู้นตรงนู้นลูก ครับนึกว่าสงสารคนตาบอด
จ้า
ฝากด้วยนะครับผม
ครับครับสวัสดีสวัสดี
สวัสดีจ้ะกำนัน
ทางนี้ค่ะทางนี้ เออขวานิดนึงลูก
สวัสดีจ้ะกำนัน
สวัสดีค่ะ มีอะไรให้กำนันช่วยเหลือ
หนูมีเรื่องอยากจะแจ้งความค่ะ
เรื่องอะไร
หนูโดนข่มขืนค่ะ
โดนข่มขืนตาบอดเนี่ยนะ
ใช่ค่ะ และหนูก็จำได้หมดทุกคนเลยนะคะ
เดี๋ยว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 เกินไปแล้วกำนันว่ามันเกินไปแล้วหนูตาบอดเนี่ยแล้วหนูจะจำได้ยังไง
จำได้ค่ะ เพราะว่าเขาทำไม่เหมือนกันเลยสักคนค่ะ
มันยังไงแต่ละคนมันเป็นยังไง
คนแรกอะหนูว่าเขาต้องเป็นทันตแพทย์แน่ๆเลยค่ะ
ทันตแพทย์หมอฟันเนี่ยนะ
ใช่ค่ะ
มันยังไง
เพราะว่าตอนที่เขาทำอ่ะเขาทำเบามาก แล้วเขาก็จะถามหนูตลอดว่า หนูเจ็บไหม หนูเจ็บไหม เหมือนตอนที่หนูไปถอนฟันเลยค่ะ คุณหมอเขาก็จะถามหนูแบบนี้
อืมมันก็มีเหตุผลเพราะหมอฟันมือเบา คนคนที่สองอะ
คนที่สองนะคะ หนูว่าเขาต้องเป็นนักการเมืองค่ะ
ไปใหญ่แล้วหนูจะรู้ได้ยังไงว่าเขาเป็นนักการเมือง
หนูรู้ค่ะ เพราะว่าเขาอ่ะสัญญากับหนูว่าจะให้นั่นให้นี่ แต่เขาก็ไม่เคยทำได้อย่างที่เขาพูดเลยค่ะ นี่มันเป็นนิสัยของนักการเมืองแน่ๆค่ะ
มันก็มีเหตุผลฟังขึ้น
แล้วคนที่สามนะคะ
มันเป็นไง
หนูว่าเขาต้องเป็นตำรวจค่ะ
เริ่มแล้วเริ่มใกล้คุกเข้าไปแล้ว หนูจะรู้ได้ยังไง
จริงสิคะ เพราะว่าตอนที่เขาทำหนูอ่ะเขาทำทำหยุดหยุดทำทำหยุดหยุดแล้วเขาก็ใช้อำนาจข่มเหงหนูสารพัดเลยค่ะ
อืม
มันต้องใช่ตำรวจแน่ๆค่ะ
อืมพอฟังได้ แล้วไงต่อ ยังมีอีกไหม
แล้วคนที่สี่หนูมั่นใจมากเลยค่ะ ว่าเขาจะต้องเป็นทหารแน่ๆ แล้วก็ไม่ใช่ทหารธรรมดานะคะ ทหารเรือด้วย
มันจะเกินไปไหมหนู หนูตาบอดเนี่ยนะ และหนูสามารถรู้ได้ไงว่าเขาจะเป็นทหารเรือ
ก็ตอนที่เขากระทำชำเราหนูอ่ะ เขาทำหนูรุนแรงมาก จนหนูต้องร้องบอกเขาว่า พี่คะ หยุดเถอะค่ะ อย่าทำหนูเลย หยุดนะคะพี่ แล้วเขาก็ตะคอกใส่หนูค่ะว่า เขากำลังคืนความสุขให้ประชาชนอยู่ อย่างนี้อะค่ะ หนูเลยมั่นใจว่าถ้าไม่ใช่ทหารอะพูดแบบนี้ไม่ได้แน่ๆค่ะ
แล้วหนูตาบอดเนี่ยนะ หนูจะรู้ได้ยังไงเขาเป็นทหารเรือ และหนูมีหลักฐานคืออะไร
ไข่เขาเค็มค่ะ
เห็นไหมครับท่านผู้ชมครับ อย่านึกว่าเขาพิการแล้วก็จะรู้ไม่เท่าเรา หรือว่ารู้ไม่ทันเรา เขารู้นะครับ ทุกวันนี้โลกมัน เปลี่ยนแปลงทุกอย่างมีเรื่องสื่อสารหมด แม้แต่คนตาพิการเนี่ยยังใช้โทรศัพท์ได้ ยังใช้ไลน์คุยได้ แล้วไลน์เขามีเสียงด้วย ผมเคยถามว่าเขาพิการเขารู้ได้ไงว่าแบงค์สิบแบงค์ห้าสิบแบงค์ยี่สิบแบงค์ห้าสิบแบงค์ร้อยแบงค์พัน เขาก็สอนผมมาเขาตาพิการแต่เขารู้ครับว่าคุณส่งแบงค์อะไรให้เขา เขาใช้ วางตรงกลางนิ้วเนี่ยครับวางตรงวางนิ้วเนี่ยครับแล้วก็จะรู้เลยว่าแบงค์เนี่ยความหนามันไม่เท่ากันเขาสอนผมมาขอบคุณครับท่านที่สอนผม